สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ วันนี้ผมนะครับ TUTA Farm นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าหญ้าพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟของเฮานะครับ ตัดออกไปแล้วเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็คือบางคนนะครับถามว่าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟตัดจั่งใดนะครับ ก็สิตัดลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง แต่จริงๆแล้วนะครับ ผมก็อยากตัดให้มันเสมอดินไปเลยนะครับ ก็บ่เสมอดินนะครับ คือตัดให้มันระดับเดียวกันนะครับ นี่ครับ แต่ว่าอันนี้คือท่อนมันแก่จัดนะครับ มันก็เลยอาจสิตัดยากจักหน่อยนึงนะครับผม นี่ครับ คือการตัดไปแล้วนะครับ เพิ่งตัดหว่างใดๆนะครับพี่น้อง บางคนถามว่าตัดจั่งใดนะครับ ก็สิตัดแบบที่พี่น้องเห็นในคลิปนี่แหละครับ นี่ครับ ก็สิตัดลักษณะแบบนี้นะครับผม บัดทีนี้นะครับ ผมสิบอกให้ฟังนะครับ คือเขาตัดออกไปแล้วแม่นบ่ครับ หนึ่งท่อนจั่งซี้นะครับ คือต่อสองนะครับ มันก็สิออกสองต่อ สองหน่อนะครับ ในหนึ่งต่อแบบนี้นะครับ มันก็สิออกสองหน่อนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้นะครับ มันมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ จำนวนหน่อเพิ่มขึ้นนะครับผม นี่ครับ นี่ตอนแรกนะครับก็สิสูงแล้วนะครับ สูงประมาณ 3 เมตรนะครับ แล้วก็แก่มากๆ พร้อมที่จะนำเป็นท่อนพันธุ์นะครับผม นี่ครับ แก่มากๆ พร้อมที่จะนำเป็นท่อนพันธุ์นะครับผม นี่ครับ ก็สิแก่มากๆเลยนะครับ พร้อมที่สินำไปขยายพันธุ์นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ขนาดแก่แล้วนะครับ ก็ยังมีความออกเหมือนจะบ่แก่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันแก่นะครับ ออกขาวๆ เขียวๆอ่อนนะครับผม แล้วก็สิมีดำๆเป็นจุดเป็นจุดนะครับผม นี่ครับ ขนาดแก่แล้วนะครับ ขนาด 3 เดือนกว่านะครับ ข้างล่างนะครับ จนมีการแตกรากแล้วนะครับ แตกรากถึงข้อที่ 3 ข้อที่ 4 แล้วนะครับผม แล้วก็ยังเป็นลักษณะเขียวๆจั่งซี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพันธุกรรมของมันมาแบบนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ คือตอนแรกนะครับ ตอนแรกที่ตัดออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตอที่ 2 นะครับผม ตอที่ 2 นะครับ ก็สิมีการแตกหน่อค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัดได้หว่างอาทิตย์กว่านี่แหละครับ นี่นะครับ อาทิตย์กว่าก็สิประมาณนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ ก็สิมีความหนาขึ้นจักหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ ก็สิมีความหนาขึ้นจักหน่อยนึงนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีความหนาขึ้นจักหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวคันว่ามันเริ่มใหญ่ขึ้น เราก็ค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะครับผม ว่ามันสิแตกกอหลายปานใดนะครับ มันสิใหญ่ดีบ่นะครับผม นี่ครับ คือเพิ่งตัดออกไปนะครับ ตัดไปบ่เท่าใดนะครับ ก็สิมีการเจริญเติบโตนะครับ มาทดแทนกันค่อนข้างที่จะไวนะครับผม ยิ่งช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ มันก็สิมีดินนะครับ ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นนะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องสูบน้ำใส่ให้หญ้าเฮานะครับ ถ้าน้ำจากฝนนะครับ มันก็สิมีปริมาณที่เพียงพอนะครับ เฮาก็แค่บำรุงนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็กำจัดวัชพืชแหน่จักหน่อยนึงนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือสูงมากๆ นะครับ สูงประมาณ 3 เมตรนะครับผม นี่ครับ นี่ตอนแรกนะครับ ตอนแรกนี่ก็สิลำใหญ่นะครับผม ข้อดีคือลำใหญ่นะครับ ลำใหญ่นะครับ นี่ครับ ลำใหญ่มากๆ เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตอนแรกนะครับผม ข้างล่างนี่ครับก็เริ่มถิ่มใบหลายแล้วนะครับ เป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญนะครับ ว่ามันพร้อมที่จะขยายพันธุ์นะครับพ่อพี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้ก็ตัดออกไปนะครับผม เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกประมาณ 2 ถึง 3 สัปดาห์นะครับ รอเบิ่งพร้อมๆ กันนะครับ ว่ามันสิมีการแตกกอหลายปานใดนะครับ แล้วก็แตกหน่อแตกแหนงนะครับ หลายปานใดนะครับ พ่อพี่น้องก็ค่อยๆ มาเบิ่งพัฒนาการพร้อมๆ กันนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ มื้อนี้นะครับผม TUTA Farm กะพอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องนะครับ ผู้ใดถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ